กุ้งอบวุ้นเส้น อาหารบ้านๆ ครัว Janpen ค่ะ ค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆทำกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ วันนี้จะทำกุ้งอบวุ้นเส้นในกระทะค่ะทำง่ายๆเลยจ้ะก็เตรียมเครื่องเรียบร้อยค่ะ มีกุ้งมีขิง มีพริกหั่น แล้วก็หัวซาลารี่ค่ะ แล้วก็เราจะเติมเห็ดหอมค่ะใส่เห็ดหอมด้วยผัดรวมกันจ้ะก็อันนี้จะใช้แค่เบคอนนะใช้เบคอนมาทำก็วัตถุดิบที่มีเลยจ้ะไม่ต้องตามสูตรมากเนาะค่ะอันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำให้มันเขาออกหน่อยนึงแล้วเราค่อยจะมาผัดจ้ะเบคอนเราก็เนื่องจากว่าเขาไม่ได้สุกยากค่ะก็จะเติมเครื่องผัด ก็จะผัดแค่เบคอนเราสุกเนาะก็เครื่องผัดนี่เป็นกุ้งอบวุ้นเส้นแบบง่ายๆค่ะแล้วก็เติมเห็ดหอมค่ะเพื่อนๆเห็ดหอมก็จะผัดกุ้งรวมกัน sweet soy sauce จ้ะซีอิ๊วดำหวาน เป็น soy sauce มากน้อยแล้วแต่ชอบเค็มแล้วค่อยมาใส่แล้วก็จะเติมผงซุปผักนิดนึงค่ะก็ผัดทุกอย่างรวมกันแล้วเราถึงจะใส่วุ้นเส้นเนาะทำพอแก่ก็เติมต้นหอมค่ะเพื่อนๆเติมต้นหอมก็ผัดจ้าโอ้ว้าวมันไม่น้อยเลยนะเนี่ยเยอะมากเพื่อนๆต้องมาช่วยกันทานแล้วล่ะจ้ะ วุ้นเส้นค่อยเต็มหม้อเลย โอเค เดี๋ยวเรามาชิมรสกัน น่าจะอร่อยแน่แหละ ดูออกแล้ว
ค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ กุ้งอบวุ้นเส้นในกระทะทำง่ายๆค่ะ อร่อยค่ะ ก็แค่ใช้กระทะเนาะ ไม่ต้องไปอบในหม้อเลยจ้ะ ก็หน้าตาประมาณนี้ค่ะ จัดจานแล้วก็เอากุ้งใส่ก็สวยงามค่ะเพื่อนๆ อร่อย เติมพริกนิดนึง เพราะว่าเอานี้เอาพริกเป็นลูกโดดลงไป ก็ให้มีพริกนิดนึงก็ไม่เผ็ดมากค่ะ ทานได้ค่ะเพื่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้เพจอาหารบ้านครัว Janpen นะคะ ต้องสู้ต่อไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ